สวัสดีเพื่อนๆชาว Path of Exile ทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับ Synchronize และ Path of Exile Thailand กันอีกครั้งหนึ่งเนาะซึ่งจากกระแสที่ว่าในเร็วๆนี้จะมี patch ใหม่เข้ามานั่นก็คือตัวPath of Exile Awakening นะคะ 2.0 ซึ่งเพื่อนๆหลายคนก็สอบถามว่าจะมีความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง จะมีอะไรแปลกๆมาบ้างอะไรเงี้ย ก็อันนี้เดี๋ยวซินก็จะพรีวิวเริ่มต้นเล็กๆน้อยๆก่อนละกันเนาะค่อยๆไปทีละอย่างละกันก็จะเป็น act ใหม่ขึ้นมานะคะกดตัว U ดู เขาจะมี act 4นะคะ ซึ่งจะมี act 4ในความยากของ ที่ Merciless นะคะ ถ้าเราสังเกต จริงๆแล้วจะมีทุกความยากค่ะ แต่ว่าเราต้องไปเคลียร์เขาจะให้เรากลับไปฆ่าบอสใหม่ เนี่ยคือเราจะต้องไปฆ่าโดมินัสใหม่ พอไปฆ่าโดมินัสเสร็จปุ๊บเขาก็จะให้เราขึ้นมา act 4ก็จะเป็นเนื้อเรื่องใหม่ขึ้นมา เนื้อเรื่องเพิ่มเติมเกี่ยวกับ คิงคาออมอะไรพวกนี้ค่ะ ต่างๆ นานา ก็คือตัวเนื้อเรื่องตัวนี้ซินก็ยังไม่ได้ไปดูเนื้อเรื่องอย่างละเอียดนะคะว่าเนื้อเรื่องมันเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย แต่เนื้อเรื่องคร่าวๆก็คือว่าหลังจากที่โดมินัสเขาตายเนี่ย โดยปกติแล้วโดมินัสเขาจะใช้พลังความ หวาดกลัวของมนุษย์ในการสร้างพลังให้ตัวเอง หลังจากที่เขาดูดพลังมาเยอะๆแล้ว แล้วเขาตายปุ๊บ พลังในความหวาดกลัวเขาเนี่ยมันแผ่ขึ้นไปนะคะ ทางตอนเหนือด้านบนของเมืองเก่าเนี่ยเมืองซานนะคะ ที่เราเคยอยู่ตรง Act 3ก็ขึ้นไปด้านบนก็เป็นไฮเกตหรือว่าเป็น Act 4เนี่ยแหละค่ะ ก็เป็นเนื้อเรื่องปฏิปต่อกันมาเนาะ ต่อไปนะคะ ก็หลายๆคนถามว่าการเปลี่ยนแปลงในการทำ patch ใหญ่ๆเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะคะ การเปลี่ยนแปลง patch ใหญ่ๆโดยหลักๆ ก็คือว่าตัว re skill passive เนี่ยเขาจะรีให้เราหมดเลยนะคะ เขาจะทำการรีให้เราหมดเลย มีตัวไหนที่ซินยังไม่ได้รีเดี๋ยวซินเข้าไปดู เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ โหลดเนี่ยค่ะ เขาจะทำการรี passive มาให้เราหมดเลย พอเราเข้ามามันจะขึ้นหน้าต่างมาแบบเนี้ย นะคะ เนี่ยค่ะ เขาจะรีแต้มให้ทุกอย่างเลย แล้วก็ตาราง passive ที่เปลี่ยนไปนะคะ จะมีการปรับเปลี่ยนนะคะ ระบบ Jewel นะคะ หรือระบบJewel จะเป็นคล้ายๆกับการ craft passive ด้วยตัวเองนะคะ โดยเราจะต้องมี gem Jewel นะคะ กลับไปที่ตัวเดิมแป๊บหนึ่งนะคะ สังเกตดู โดยเราจะต้องมี Jewel นะคะ เดี๋ยวซินเอาให้ดูตัวนี้ นี่ค่ะ จะมีหลายแบบค่ะ จริงๆแล้ว Jewel ในเกมนี้จะมีหลายแบบมากนะคะ ว่าจะเป็น Jewel แบบไหนอะไรยังไงนะคะ ซึ่งการ craft Jewel เนี่ยก็ craft เหมือนไอเทมทั่วไปเลย สามารถใช้ Alteration Chaos Orb เหมือนการ craft ไอเทมปกติเลยค่ะ ใช้ Alteration เสร็จแล้ว Regal Orb หรือว่าเอา Chaos Orb มา Random Jewel ต่างๆ นานาอะไรแบบนี้นะคะ ก็เรา craft ได้ปกติเราก็สามารถถอดใส่ได้ตลอดเวลานะคะ เราจะสามารถถอดใส่ได้ตลอดเวลา โดยที่เราจะลง Jewel เนี่ย เราก็ต้องเสีย Passive Skill 1 แต้มนะคะตัวอย่างนะเห็นไหมคะ ในการที่จะไปอัพเพื่อที่เราจะใส่ Jewel ได้นะคะ โดย Jewel แต่ละอย่างก็คุณสมบัติแตกต่างกันไป Jewel ก็จะมีทั้งunique เป็น Jewel ส้มด้วยนะคะ หรือว่า Jewel ธรรมดานะคะ Jewel ทองหรือว่า Jewel ฟ้าอะไรเงี้ยก็แล้วแต่นะคะ อ่ะต่อไปนะคะ ก็จะเป็นเรื่องอัตราการดูดเลือดอันนี้เป็นจุดสำคัญ พลิกเพลตัวชิ้นใหญ่เลยนะคะ เขาจะเปลี่ยนอัตราการดูดเลือดต่างๆนะคะ รวมถึงเดี๋ยวซินถอดมาให้ดู
He died of an allergic reaction to chlorpromazine.
นะคะ นี่ค่ะ การดูดเลือดจะสังเกตว่า gem ดูดเลือดนั้น ทุกเลเวลเลยนะคะ จะโดนปรับเหลือ 2%ค่ะ
How do you know?
เราดูกันนะคะ เห็นไหมคะ ทุกเลเวลนะคะ
When the amount you need to manufacture enough.
การดูดเลือดพื้นฐานจะเหลือแค่ 2%ค่ะ ต่อ damage ที่เราทำนะคะ ส่วน เรื่องอื่นๆ ถามว่าแล้วเลเวลใน gem Life Leech เพิ่มอะไร เลเวลใน gem Life Leech เพิ่มLife Leech per second Life Leech per second เนี่ยจะเป็นการดูดเลือดแบบ ต่อวินาทีนะคะ ก็จะคล้ายถ้าเรามองอีกมุมหนึ่งก็จะเหมือนกับdamage over time นะคะว่าทำ damage เท่าไหร่แล้วค่อยๆลดเลือดขึ้น แต่อันนี้ก็จะเป็นการดูดเลือดคือค่อยๆเพิ่มเลือดมาเท่าไหร่ต่อวินาทีอะไรประมาณนี้ส่วนอัตราการดูดเลือดเดี๋ยวซินจะทำคลิปอธิบายในคลิปหน้า อันนี้ให้ดูก่อนนะคะว่า patch หน้ามีความเปลี่ยนแปลงอะไรที่เราต้องเตรียมพร้อมที่จะรับมือกันบ้างนะคะก็จะมีเรื่องการดูดเลือดที่เปลี่ยนไปนะคะ อัตราการดูดเลือดต่างๆ ทั้งหมดโดนปรับหมดค่ะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการดูดเลือดในอาวุธหรือในไอเทมก็จะโดนปรับหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นของเก่าของใหม่นะคะ ไม่มี legacy นะคะ เรื่องอัตราการดูดเลือดในอาวุธของเราเนาะเดี๋ยวซินหาอาวุธที่มีค่าดูดเลือดให้ดูนิดนึง นะคะ เนี่ยค่ะ จะเห็นได้ว่าอย่างปกติถ้า 2%เขาก็จะโดนปรับเหลือ 0 1%อย่างเงี้ย ก็จะโดนปรับเหลือ 0.2 นะคะ จะมี 0.2 0.4 อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะโดนปรับ ไปหลาย ๆ อย่างเลย ก็ตรงนี้เราก็ต้องดูด้วยนะคะ ต้องไปเรียนรู้เรื่องการดูดกันอีกทีนึง แต่ว่าถ้าอธิบายไปเดี๋ยวมันจะยาวนะคะ อ่ะต่อไปนะคะก็จะเป็น เรื่อง โอเคเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นเรื่อง Enlighten นะคะ Enlighten ตัวนี้จะนำมาใช้แทน Reduce Mana นะคะ เดี๋ยวซินเปิดออร่าให้ดู เพราะว่าหลายถกเถียงกันเยอะมากเลยว่า Reduce Mana ถูกปรับเปลี่ยนใช่ไหม อย่างนี้ก็ไม่มีประโยชน์แล้ว Reduce Mana จะกลายเป็นการลดการจ่าย mana หรือว่า Mana Cost นะคะ หรือว่าค่า mana ที่เราใช้จ่ายในการกดใช้ skill เนี่ย แทนนะคะ แต่ว่าตัว Enlighten จะช่วยในการลดอัตรา mana สำรองอย่างสมมติซินเปิดนะคะเราสังเกต นะคะ
When I'm ready and not before.
สังเกตนะคะ พอเราใส่ Enlighten เข้าไปปุ๊บ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ สังเกตที่หลอดเลือดนะ เห็นไหมคะ ก็คือ Enlighten เนี่ย จะช่วยในการลดอัตรา mana สำรองแทน นะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหม เนี่ยค่ะ เนี่ยอันนี้ก็โอเคแล้วเนาะ ก็คงจะพอรู้คร่าวๆอีกเรื่องหนึ่งนะคะ หลายๆคนถกเถียงกันเยอะมากเลยเรื่องเกี่ยวกับAcuity และ War Patch นะคะซินต้องบอกก่อนเลยว่าจริงๆแล้ว patch หน้าเนี่ย Acuity เนี่ยโดนปรับนะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งหมดเลยนี่หมายถึงว่าทั้งคนที่มีของเก่าหรือว่าคนที่ drop ใหม่จะเป็น role เดียวกันนะคะ โดยปกติแล้วไอเทมนี้เขาจะมี role Legacy นะคะ role Legacy คืออะไรเดี๋ยวซินเปิดให้ดูนะคะ เราไปดูกันนะคะ Role Legacy คืออะไร ถ้าเราสังเกตเห็นนะคะ ปกติแล้วคอน M Joiner เนี่ย อัตราการ ไล่ skill สายฟ้าบนคอนเนี่ยค่ะบรรทัดเนี่ยบรรทัดล่างสุดจะเป็น 50% แต่ของใหม่ที่เขาโดนปรับไปเนี่ยจะเหลือ 30% ซึ่งก็หมายความว่าเขาจะ drop มาใหม่เนี่ยคืออัตรานี้สำหรับ ไอเทมที่ drop ใน patch 2.0 นะคะ แต่คนที่มีไอเทมเก่าอยู่แล้ว หรือคนที่ถือของเก่าไปแล้วเนี่ย เขาก็จะปล่อยให้ใช้ตัวเดิมที่ว่าเป็นอัตราการ ร่าย 50% หรือที่เราเรียกกันว่า Legacy หรือว่าจะเป็น ตัวที่ว่าไม่ drop แล้วนะคะ ซึ่งจริงในเกมเนี่ยก็จะมี Role Legacy เราสังเกตดูตรงนี้นะคะ Modify version discontinue หมายถึงว่าเวอร์ชันที่เขาไม่ได้ทำต่อไปแล้ว หรือว่า Legacy version นั่นเอง เขาจะบอกว่า Legacy version เนี่ยจะเป็น 5.0 ไอ้5ไม่ใช่ 5.0 ค่ะ 50%โอกาสที่จะได้ skill สายฟ้า แล้วเขาจะบอกว่าเอาออกไปตอน patch ไหนก็คือเอาออกไปตอน patch 2.0 อะไรประมาณเนี้ยนะคะ ก็คือว่าเราสังเกตดีๆ พวกนี้เขาจะเรียกว่า Role Legacy นะคะ แล้วก็จะมีเรื่องdivination card นะคะ หรือว่าการ์ดต่างๆ ระบบสะสมการ์ดที่ไปแลกคล้ายๆการสะสมการ์ด สมัยเด็กๆที่เราเล่นกันนี่แหละก็คือสะสมการ์ดนี้กี่ใบกี่ใบเอาไปแลกของจะมี NPC ในการแลกไอเทมนะคะก็อย่างสมมติเราสะสมการ์ดนี้ 12 อันเราไปแลกก็จะได้ MJO แบบ Corrupted แล้วนะคะ การที่เราเอาการ์ดไปแลกไอเทมเนี่ยส่วนมากเขาจะได้ไอเทมแบบCorrupted แล้วทั้งนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะเขาก็จะมี NPC ที่จะรับแลกการ์ด นะคะ ไอเทมก็จะมีหลายอย่างนะคะเรื่องการ์ดนี่ก็ไปศึกษากันนะคะว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยว MC แลกการ์ดน่าจะอยู่ข้างล่างนี้นี่คนนี้ นี่ค่ะ เขาก็จะให้เราเอาการ์ดเนี่ยมาแลกนะคะแล้วเขาก็จะให้ไอเทมนั้นมาก็คือสะสมการ์ดได้ครบแล้วก็เอาไปแลกนะคะ ต่อที่เรื่อง Acuity แป๊บหนึ่งเนาะเรื่อง Acuity เนี่ยเขาจะบอกว่า Leech apply instantly on critical นะคะแล้วหรือว่าถ้าเป็นpatch ก่อนเนี่ยเขาจะเขียนว่านะคะ เดี๋ยวพี่หารูปก่อน นี่ค่ะ นี่ค่ะจะเป็น Acidic Acuity no longer apply a penalty to leech นั่นก็หมายถึงว่าใน patch เนี่ยเขาจะไม่คิดค่าโทษใดๆนะคะสำหรับการดูดด้วย Acuity ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยอัตราการดูดเนี่ยมันจะเหลือ 60% นะคะแต่ตอนนี้เขาหมายถึงว่าเขาจะปรับมาเป็นแบบว่า instantly คือสำเร็จรูปเลยสมบูรณ์แบบเลยนะคะแต่ว่าก็อย่างที่บอกค่ะอัตราการดูดเลือดเราน้อยลงเนาะ แล้วก็เช่นเดียวกันกับ War Pack นะคะ Leech Apply Instantly เหมือนกันค่ะแต่ข้อแตกต่างกันก็คือว่า เลือดนะคะไม่ regen นะคะ War Pack เนี่ยเลือดเขาจะไม่ regen นะคะแล้วก็สิ่งที่แตกต่างกันก็คือสำหรับAcuity เนี่ยเราต้องจำไว้เลยว่า Acuity หมายถึงทั้งเลือดและมานานะคะส่วน War Pack เนี่ยแค่เลือดนะคะโอเคสำหรับวันนี้ก็หวังว่าคงจะเรียกน้ำย่อยเพื่อนๆได้นะคะเกี่ยวกับ patch 2.0 ที่จะมาและอาจจะมีความรู้เกร็ดเล็กๆน้อยๆให้เพื่อนๆเริ่มเตรียมปรับตัวได้บ้างว่า ควรจะปรับตัวกันยังไงอะไรยังไงนะคะส่วน ตัวต่างๆนานาหลายๆคนจึงถามมาว่ายังเล่นสาย roguelite ได้อยู่ไหมยังเล่นอะไรได้ไหมคือจริงๆแล้วซินก็บอกว่ายังเล่นได้ตามปกตินะคะที่สังเกตได้ว่าตอนนี้ซินไม่ได้ถืออาวุธเพราะว่ารุ่นน้องซินเขายืมไปเพราะว่าเนื่องจากซินไม่ค่อยได้เข้ามา on นะคะก็จะมีเด็กๆในกิลด์เนี่ยเขาขอยืมไปเล่นเขาก็ยังเล่นเอ็มโจปกติเนี่ยแหละค่ะโอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ฝากขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่ติดตามซินมาโดยตลอดแล้วก็หลายๆคนที่ให้กำลังใจซินนะคะบอกว่าอยากให้ซินกลับมาทำคลิปให้อีกเรื่อยๆอะไรเงี้ยซินก็เห็นว่าถ้าซินมีเวลาว่างซินก็ยังทำให้นะคะไม่ได้รู้สึกอะไรแค่ว่ายุ่งๆว่างไม่ค่อยว่างเท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวก่อนจากเลยอันนี้บอกก่อนเลยเดี๋ยวเพื่อนๆจะหลายคนว่าอันนี้คืออะไรอาจจะกลายเป็นจุดเด่นน่าสังเกตตัวนี้ค่ะที่พูดขึ้นออกมาเขาจะเป็นไอเทมนะคะ มันจะอยู่ในสร้อยเรามันจะเป็น item shop นี่แหละนะคะซึ่งเราจะได้นะคะจากการซื้อแพ็กเกจนะคะ เราจะได้จากการซื้อแพ็กเกจเดี๋ยวซินเข้าไปให้ดูใน shop
There once was a young boy. His father dropped him off at a Shaolin monastery to study Kung Fu. After a year, the boy came to visit his family. When asked what he learned,
เนี่ยค่ะ เขาจะมีแพ็กเกจต่างๆนะคะ มาให้เรา
Slap mortar and barrels for a year.
เนี่ยค่ะ Path of Exile เขาจะมีแพ็กเกจให้เรานะคะ เลือกซื้อนะคะ หรือเขาเรียกว่า Supporter Pack หรือว่าผู้สนับสนุน Path of Exile นะคะ ซึ่งตรงนี้ก็ช่วยเขาอุดหนุนกันเนาะ เหมือนกับว่าเรารักเกมชอบเกมเราก็ช่วยกันสนับสนุนเขา เขาจะได้มีเงินที่จะไปพัฒนาตัวเกมต่อนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะคะเมื่อกี้ว่าจะจากกันไปแล้วก็ไม่ได้จากสักที โอเคค่ะ ยังไงก็เดี๋ยวติดตามซินกับคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ